สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่หลังรถนะคะ เรากำลังจะเดินทางกลับกันนะคะทุกคน ซึ่งในรถเนี่ยมันไม่สามารถเข้าไปนั่งทุกคนได้เนาะเพราะว่าตอนขามาเนี่ยมาได้ แต่ตอนเนี้ย คือมีพระอาจารย์อยู่ข้างหน้า นั่งหน้าอ่าเวลาหารเฉลี่ยกันแล้วมาเลย เข้าไปนั่งด้วยกันได้ไม่หมด ตอนนี้เราก็เลย อ่า จอดรอบนึงแล้ว ให้อ่า คุณแก้วตาเข้าไปนั่งข้างใน ส่วนเราก็แบบนี้เลยนะคะทุกคน เปียกออดจอดเลยนะ คือเรานั่งคุมของ ข้างหลังด้วย คุณเข้าไปข้างในก็ไม่ทันแล้วนะคะทุกคน เพราะว่า
เปียก
ถ้าเราเข้าไปก็เพื่อนๆจะเปียกด้วย
อดหยอด
มีทางเดียวคือต้องพยายาม กลับไปให้ถึงเร็วที่สุด เปียกยันกางเกงในเลยตอนนี้
โอ้
ฝนตกหนักมาก คือเรายังไม่ได้ออกจากหมู่บ้านที่แบบว่าเส้นทางลึกๆนะ คือยังออกไม่พ้นนะคะทุกคน และทางเข้ามาคือ สุดยอดมากอ่ะ
จะมาถึงน้ำมันจะยกยักษ์
ขาวไปหมดแล้ว อุ้ยหนาวหนาวหนาว หนาวมาก ดูฝน ฮู้หนาว ดูน้ำที่ออกจากอันนี้นะ ที่เราเอามาบัง บังโทรศัพท์นะนะ คือข้างในมันยัดได้เต็มที่ก็ <coughs> ประมาณ ข้างหลังสี่คนนะ แต่คือด้วยความที่พวกเรามีแต่คนตัวใหญ่ๆค่ะทุกคน การมาทำความดีทำบุญครั้งนี้เนี่ยคือ ทุ่มทั้งแรงกายแรงใจ แล้วดูน้ำ
คุ้มค่ามาก
โอ้กล้องลายเดี๋ยวเช็ดกล้องก่อน ฟ้าเหลื่อมแมบๆนะเมื่อกี้อุ้ยฟ้าเหลื่อมมันถืออันนี้ได้หรือเปล่าวะ เฮ้ยกระเป๋าใครเนี่ยเปียกหมดแล้วเนี่ย
กระเป๋าเสื้อผ้าที่เมื่อกี้เสื้อผ้าเอาไปแจกข้างหลัง
เราจะไม่ถือถาดแล้วกลัวว่ามันจะเป็นสายล่อฟ้าเนาะ อันตรายเอาไว้ท้ายรถก่อน ฝนตกหนัก น้ำในรถตอนนี้เริ่มขังแล้วนะคะทุกคน สัมภาระทุกอย่างคือเปียกนะ แต่ว่า โอ้ดีใจกับพี่น้องชาวลาวเนาะฝนตก ได้เอ่อน้ำใส่นา ถึงเราจะหนาวไปหน่อยก็ไม่เป็นไร โอ้โหฟ้าเหลื่อม อืม เปียกออดหยอด
ครับ เจอสะพานยาวสะพานยาวนี่ใกล้ถึงท่านน้องครับ
หวังว่าเราจะไม่เหยียบตะปูอีกครั้งนะ คือคนเปียกเนี่ยมันยังยังหาเสื้อผ้าเปลี่ยนได้นะทุกคน ตอนนี้ต้องซ่อนพวกเอ่อโทรศัพท์ของเราเอาไว้ ในถุง โอ้ฝนตกน้ำท่วมตะกร้าค่ะเจ้าเลยนะ
ตกแรงเลย
อืมฝนตกแรงในวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ในลาว พี่เนยก็เป็นห่วงนะคะเป็นห่วงคุณแม่เนาะ อยากรีบกลับให้เร็วที่สุด คาดว่าวันนี้เราอาจจะไม่ได้แวะเที่ยวแล้วเนื่องด้วยฝนตกถ้าทางฝั่งทางด้านน้อง ฝนไม่ตกก็น่าจะดี กล้องอาจจะมัวมัวฝนเนาะ โอ้น้ำท่วมขังเลย อือหือ กระโดดเลย อืมฟ้าเลือก ว้าว ฟ้าร้องหนักมาก น่ากลัวมาก เราต้องซ่อนอะไรที่เกี่ยวกับสายล่อฟ้าไว้ก่อนตอนนี้ เพื่อมันอันตราย ระยะทางจาก วัดมานี่ประมาณกี่กิโล
โอ้
ร้อยไหม
ไม่ หลายโลอยู่ ประมาณสักสี่สิบห้าสิบโลได้
สี่สิบห้าสิบกิโล ถือซะว่าครั้งนี้เรามาแบบ ทุ่มเทและทุ่มทุนมากนะคะทุกคน
ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ
อืมน้องปอนก็มาครั้งแรกสำหรับการมาช่วยเหลืออะไรแบบนี้ที่ลาว เปียกกลับไปก็คงจะไม่เป็นไรเพราะว่า เอ่อเสื้อผ้าที่เราเอามาเปลี่ยนเนี่ย อยู่ที่บ้านของคุณแม่ตัว อืม ถนนตอนนี้คือมีแต่น้ำนะ เปียกฝน ฝนตกหนักมากเลยนะทุกคน กำลังเริ่มลายแล้ว เสร็จก่อน ตอนเป็นเด็กเราก็วิ่งตากฝน ฟ้าเลื่อม ฟ้าแลบ คือตอนนี้อ่ะพี่นายโพธิกำลังเร่งรถให้ด้วยนะคะทุกคน ให้กลับมาถึงไวๆแต่ด้วยความที่แบบว่าฝนมันตกหนักถนนลื่นเราไม่ชินเส้นทาง ทางเข้ามาลำบากมากด้วยเนาะ เราก็เลยต้อง
สะพานไม้เยอะ
ค่อยๆไป ดูน้ำล้น ล้นไอ้กระบะแล้วเนี่ย เห็นไหม ไม่แน่ใจว่าวันนี้เราจะกลับไทยได้หรือเปล่าเนาะ ตอนนี้เริ่มรู้สึกหิวข้าวนะ
โอ้
ฟ้าแลบ ฟ้ากับฟ้าหน้า โอ้ไร่มันเขาเจ้าเนี่ยเพื่อเสียได้กินปุ๋ยดีเนาะ มีน้ำกินนะอู้น้ำท่วมถนนเลย โอ้ตอนมานี่คือไม่มีน้ำเลยนะ ขากลับนี่คือน้ำท่วมถนนเลยอะ ฟ้าแลบ เราต้องหลบรถกันด้วยคอยหลบรถกันด้วย ฟ้าร้องตลอดเส้นทาง ไม่ต้องกลัว อ่ะออกจากหมู่บ้านแล้วนะคะทุกคน
นี่
อันนี้คือยังไม่ถึงครึ่งที่เราเข้าไปเนาะ อันนี้เป็นเหมือน
ยังบ่ถึงหน้าผาที่เราไปอ่ะ
ยังไม่ถึงแถวหน้าผาที่เราเข้ามา เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอัปเดตต่อเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ